ตำนานศาลนางไม้เจ้าจอม วัดบางกุ้ง ตั้งอยู่ด้านหลังของโบสถ์ปรกโพ ซึ่งมีที่มาคือเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระวินัยธร องค์อาจอริโย ได้เดินธุดงค์มาที่บริเวณวัดบางกุ้ง ยามดึกขณะเจริญกรรมฐานมักจะเกิดนิมิตเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง แต่งชุดไทยโบราณมากราบไหว้หลวงพ่อนิมณีหน้าโบสถ์ปรกโพเป็นประจำ ต่อมาไม่นาน เสาคานที่หน้าโบสถ์หล่นตกลงมาพิงอยู่ข้างๆ คืนนั้นเองท่านได้นิมิตเห็นผู้หญิงชุดไทยคนเดิมมาบอกให้นำไม้ท่อนนี้มาไว้ที่หลังอุโบสถแล้วให้สร้างศาลด้วย พระวินัยธรองค์อาจอริโยได้ให้ชาวบ้านช่วยกันนำไม้มาไว้หลังโบสถ์แล้วสร้างศาลให้ตามนิมิตนำไม้ท่อนนั้นแกะสลักเป็นรูปหน้าผู้หญิงไม่มีแขนขาไว้ภายในให้ชื่อว่าศาลนางไม้เจ้าจอมนั่นเอง ชาวบ้านท้องถิ่นให้ความเคารพนับถือกันมาก เพราะมีความศักดิ์สิทธิ์ พบกันใหม่กับไทยเมืองพุทธสนับสนุนโดยอัศวิน
จนเครียดเลย
เอาอะไรสดชื่นสดชื่นหน่อยไหมพ่อ
เครื่องดื่มสมุนไพรตาอัศวิน มีสมุนไพรสี่ชนิด พริกไทยดำ ขมิ้นชัน ถั่งเช่า กระชายดำ ร่างกายสดชื่น ทำอะไรนะ ดีไปหมดละเครื่องดื่มสมุนไพรตาอัศวิน